พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวปุ้นอยู่ห้องยายยงเด้อ มื้อนี้เด้อ วันจัดวันเกิดย้อนหลังให้ลูกสาวลูกชาย ลูกสาวลูกชาย
แล้วโอ้ย เงินมึงนะ
พร้อมแล้ว ให้ก็มาอันนี้วะ
มึงเป็นผู้ชาย นาย
เออ ชิหน่อยผมปิว ชิหม้อน้ำข้าวปุ้น
อายก่อนบ่เลยเฮา
โอ้ เลขมีสองตัวบ่ถือ
โอ้ย ลุ้นเลขพี่น้องเอ้ย ผู้ใดก็โอ้ยอาย โอ้ยอาย อย่าย่างเราป่านี้นะ
ไม่ต้องตำ เราตำแซ่บ เผ็ดเบานะจ๊ะ
ไม่ได้เบา เพิ่มมาคนน้ำพี่พวกมา
แม่นความจริง นี่อย่านอนแห้ง
แล้วได้เฮ้ย ไปเชิญเลยเฮ้ย ไปนะ
ยัง
ต่อเว้ย เป็นผมนี่
โอ้ย กะตัดเอาได้ยังงอนด้นน่ะเฮ้ย จกมาเฮ็ดไปเลย จกไม่ลึก
นี่ได้ตรงเนี้ย
อย่ากิน
ตัดเกตเอาในงอนด้นน่ะ จกไว้พวก
เอาหน้าโพนมาเสื้อหน้าแม่มัน
เอาเกลือแป้งโน่มายัง ต้องเพิ่มเกลือแป้งโน่นะอีกคนนึงมา หน้ากำลังตำส้มตำนะ
ผัดหมี่เด้เพชร แม่หิวข้าว กินตำหมี่ไป
แม่หิวข้าว
เอาผัดหมี่ไหม ลูกค้าสิจะส้มตำ
ไปอยู่เหรอ
โอ้ย หม้อบ่แห้ง
เดี๋ยวข้าเอาเองเลย
กินโจ๊ก
ข้าเอง
โอ้ย
ไอ้นี่
เต็มป้านะยังจะกินโจ๊กอยู่
แต่ก็ข้าวนะ อันเด็กโคเลยน้ำ
ใส่เลยเลย
ข้าวปุ้นแล้วก็เท
อันนั้นโคกระเทียม
ตั้งไว้ แลกตังค์ 100
ฮะ
เอาไปเทแล้วคุณเฮ้ย
เลยเด้
ผมชิมนี่ก็เหม็นเลย
อ่ะ ไฟไหม้หม้อ ไอ้น้อยน้ำมันมาช่วยอีกด้วย พอ
แถวโลนนะประตูนะ
แถวโลนไหน
แล้วแล้วมัน
เอ๊ะ จะกินเห็ด คนจะไปเฮ็ดงานเหรอ โรงงานใช่ไหม
อ่ะเพชรเอาลง
เอาเลย
เอาป่านะลูก
มาเอากะทิลงก่อน
จ้า ต้องลง
ป่าเอาป่าลงไป
เวนช่องอัน น้อยนั่นเอง
ป่าลงจ้า น้ำกะทิลงเลย
มันน้อยโพด ค่อยไปเลยไปเช็คไป
เติมน้ำกะทิลงไปจ้าพี่น้อง
ไปขายได้6-5 พันเลย เขาบ่ได้ขายเขาบ่ขายที่ โอ้เขาเดินเสียว
น้ำกะทิลงไปนะพี่น้อง นี่ก็จะผัดน้ำหน้าข้าวปุ้นนะ
นี่เขายังงดเบได้เขาบอกขายได้ตามร้านนะเขามาบอกแล้ว ตอน6 โมงพวกเขาสิขายนะ ไปแล้วก็มากินน้ำกันมากินข้าวปุ้น วันนี้เขางดกินเบตอนนี้ ตอนนั้นเราซื้อสามโตกับโต๊ะอะไรซื้อสองโตกับโต๊ะ อันนี้นะเราซื้อสามโต
ไป
คนไทยเขาคิดเลยแบบ ปลายสะแถนอยู่ในมือเขาคิดว่ามันดูทั้งกระดอง
แบบแต่งงาน
ตี 5เด้อจะเพิ่มขาเลข มันตี 5
แต่มัน
ไอ้น้ำตาลก็เสิร์ฟเอาโน่โน่เอาไปกินแล้วก็หมอยกุ้งใหญ่ๆใหญ่
ใส่กระโดด
บ้านเฮานะเอน้อยส่งอัน ค่อยไปเบิ่งเขาเฮ็ดนะ เป็นโน่นะ
มันก็
โหเฮาน้อยเมื่อเฮาซื้ออัน800เนาะโตเราแล้วน้อยเสือเป็นก้อยเอ็กกับข้าวให้มันกิน
ต้มมันสั่งไง เฮ็ดให้นี่ก็ลงมือโต
สร้างอากุ้งหามวาวนั่นเลย
แก๊บอย่างเดียวเลย
อ้าวตกเตกเลย
เนี่ย
มีเห็นเลยแหวนมาหา
เฮ้ยลาไปต้มยำป่า
ไปขายได้ห้า
ค่ะมากูดตะ กระเทียม
ซื้อน้อยกว่า
กาบ
ลงได้ทิมแล้วแหม
โอ้ใส่สองมือเบล
สอง มา
ย่างอยู่บ่เป็นโน่น
ไปมาติดตามมากูโค
เอาไปโน่ย่างอยู่บ่
ย่างแล้วก็ปลูกนะ อันนี้ซื้อไม้สด
ลงหม้อเลยจ้าพี่น้อง
นะ
แบบใจน้อยใส่ใหญ่นะนะเศร้า
ใส่หน่อยกับใส่เอ็มใส่
เออ มีไซส์ M ไซส์ L ที่พอเขาซื้อพิซซ่า
คือซื้อเคิงนี่บ่นะเศร้า
นี่ค่อยได้รู้จักว่าพิซซ่ากับพิซซ่า โตนะคนลูกค่อยเยอะค่อยมาทีแรก
แม่แต่บอกมันไปทื่อนะพริกซ่าอะไรพริกซ่าอะไรบนพริกซ่า
เออ
ข้าบ่มักเลย
คือโอนเงินมาเพื่อไหวแท้ เงินห้า
เอามาเด้อค่ะผ่านทำข้าวปุ้น100
แม่มา100
นี่แล้วก็ขลุ่นขลุ่นเด้อพี่น้องป้าแดงจึ้งครึ่งขึ้นมาแล้ว
โอนปั๊บเลยนะ โอ้ยมันมีได้น้อยกว่านั้นได้หนึ่งแป้ นั่นมันสี่ร้อยแล้ว
อย่าบอกเสื้อนะ <laughs> หุบขี้เท้าเข้าตาดิ
เดี๋ยวนี้ในบ้านนะคะคือเราของหาได้
แกะโรยหรือแกะกิน
คือมันจะใช้สู้ไปเอาแล้ว
แล้วก็ขึ้นมาเยอะไปเอาหุ้ง
โอ้โหสวยงามมากเลย
เฮ้ยอีน้อยน้ำตาย
ไม่ได้ละ
อีละน้อยอีละน้อยนี้นะ
พี่น้อง น้ำข้าวปุ้น แซ่บๆเด้อ เอานั้นมาแบ่งก้อนยันมันเพ
370
นี่ยั่วๆจ้ะ แดงจึ้งครึ่ง
มันมาหารเด็ก
เอาแล้วน้องพอที่จะ เอ็ดงาน
370
น่าจะอยู่รถวะ
ขาดคืนตัวใด
แซ่บแซ่บ อาสาวซีมึงดู
น้าสาวกลับไปสู้ซิมมึงดูมัน เอาเถอะน้าสาวซิม ไอ้สู้ซิมมึง
ฮะ
ซิมมึง
โน่หรือเปล่า
เอาว่าจะโน่แล้ว
เอาเกลือใส่ได้นี่สองคน ว่าแล้ว เอาเกลือ เอาเกลือใส่
จึงทำสิ
เห็นไหมเย็นเย็นสองคนเนี่ย
แซ่บ
ถ้าหมดหม้อ
หน้าแดง
ถ้าหมดหม้อชัดนี้เสียโย
น้าสาวนะกิน
มาแล้วบอกเกลือใส่
จะลูกหมดเลย
ตายบ่ออก
สาวจะลูกหมดได้สู้แต่ภาคเอ้ยน้ำว้าวนะ
เออได้ยินแล้ววะ
ถ้าสูไปขายแบบนี้นะ ไม่มีใครซื้อเลยค่ะ
โอเคพี่น้องเสร็จแล้วแล้วเฮาขอแบ่งมือห้องก่อนเด้อบัดนี้ เอาแบ่งมือไว้กินอยู่ห้องผู้เดียวก่อน
จะเลี้ยงก็
ขาเฮ็ดขาโคดำหน้าแบ่งมือไว้กินมื้อหน้ามื้อในอาทิตย์นี้ไม่ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำ อุ่นน้ำข้าวปุ้นกิน
วันที่3วันพระวันที่3 เอ้า จะละวาสนามาละ จะละมาละ ยังได เออ
เอาบ่หม้อนี้
หนึ่ง เฮามือห้องนี่
เออ เฮาหม้อ
เฮ็ดให้ปากตายย้อนเลย
<laughs>
เออ กินมันบ่แซ่บแล้วบัดนี้นะ น้ำโค้กข้าก็ น้ำโค้กก็หมดคุณภาพอีกบาดนี้ ชีวิต
เอาผิดประเภทที่มันยังพันกินปุ๊บยังพันไม่ได้
คือยิกมันเว้าได้น้อยมันเว้า ได้ 3,500 เขาโอนมาแล้ว
เฮ้ย ตัวนุ่งส้มคือเป็นแต่อันนั้นเฮ้ย
ปลาโหที่หกแล้วบัดนี้นะ โหละ 100 600 ได้บัดนี้นะ
อ่ะ แล้วละ พ่อบ่ลงวัดนะ
เด็กหลบนะจ๊ะ สันฮ้อนนะจ๊ะ
นู่นพี่แก้ม
สันฮ้อนนะจ๊ะ หลบนะจ๊ะ
พี่แก้ม อันนี้
สันฮ้อนนะจ๊ะ
อันนี้
สันฮ้อนนะจ๊ะ
ได้แล้วบัดนี้ คุณจักซื้อเข้ามา
สันฮ้อนนะจ๊ะ
รู้จักพี่สา
คือบ่ถามแล้วตอนมาทำอิฐนะ
เออ จำไม่ได้แล้ว
น้องแก้มแห้งขาว
ป้อนมา
นี่คือความลับนางฟ้า
เฮ้ย
พัดจนเหี่ยแตกหัวแตน
ส่งผมดิ
โตได้มันนี่นะ
ก็โตไปสิ
พอโต ไปทับแรงแล้ว เดี๋ยวห้านเขาเจ๊ง
ต้นน้ำมาจากบอก
แซ่บบ่ลูกพี่
กินกับกะปิพอดีแล้ว
อย่าหน้าบูดหลาย
ป้ามันก็กินง่ายเลยอ้าวซื่อ
ป้าส่งไม่รู้อันนี้นะ นุ่งเสื้อสีขาวหน้าขาวป้อยลอยอยู่
มีแต่คนงามๆ
บักส่งตีเม่นี่เด้ เร็วมาเบิ่งดู
ส่งตีเม่
ปื้ย
เมาตัวทีบโตได้
ส่งผมตี
ทรงผมตี
แซ่บบ่
ก็ผมคือแม่ทรงผมยิ่งไหม
มาเด้อ มาเด้อ กินตำบักหุ่ง ผัดหมี่ นี่ผู้ผัด
น้ำไม่เท่า
ข้าวปุ้น ตีนไก่ยั่วๆ แล้วจะเหยียบตีนกันทำไม ตีนน้อยๆ เนี่ย โคตรบักง่ายกว่าตีนน้อยๆ นะ
เดี๋ยววันเกิดเมียคอยเสียตำบักหุ่งให้ เอาเว้ย ขอบใจ ขอบใจ
มาอยู่บ่นี่นะ มาอยู่บ่
อย่าเบิ่งดิ มาแล้ว
สาวค้ากะปิ 100 เอามาเลย เฮาแกะอยู่พีบ่ได้เอามือเลย
เดี๋ยวสิไปต่อ เดี๋ยวเฮาสิให้กลมหนึ่ง
เมื่อวานนี้ก็ได้ไฮโล 3,700
มาไหน
วันนี้ก็ถูกหวยอีก
ไอ้น้อยยังหายแม่
โอ้ แซ่บมาก
เออ ค่าจ้างผัดหมี่
มันตาแดง
คนละ 100 คนละ 100 ทำบุญ
ค่ารถ
เดี๋ยวมาเด้อ ให้เด้อ บ่มีแนวแห้งกลับเลยนะ
มาหน้า
แห้งกลับ
ปิ้งป่าพัดหนึ่งกับหนึ่งวะ
จ้ะ
มันมีใส่กระดูกวะจิ้มตัวทิพย์
ถุงไอ้สักถุงขยะนี่อยู่
หุ่นนี้มีขม
บ่มีเหรอ
นอน
แล้วถุงขยะ
แซ่บวะ
กินข้าวห้องไม่เท่าแซ่บบ่นี่
ใครจะเอาถุงขยะ
เพราะนี่แหละ
โอ้โห
นี่มันจะกินไก่มันกินตัวทิพย์เลย
ที่แป้งเฮ้ยที่อย่างวะที่ปลายทางมาชนนอน
ที่ไปค่ะมาเด้อเสร็จแล้ว
โซนจะโซนมาก็มืดรถเขาซื้อเบรลายๆเอาตู้อย่างเดียวเอาอะ
ดีนะที่บอกเต็มหู
คนอันนั้นก็เยอะอันนี้ก็เยอะ มีแต่แนวเยอะดีวะ
ครับแล้วคุณบ้าง
ที่ไป
ปุ่มแม่
ไม่ไหวแล้วหน่อยตรงไป
คลิปตรงไข่คนเบิ่งคนอยากหัวคนไรแอบก่อนเอ้ยก็อ่อนหรือแก่
เอ้ย
แน่
เดี๋ยวหน่อยบ่าวแก่ก่อนบ่าวเจ้าคือมีตากินข้าวปุ้นนะ
อย่างสาวอิน
กินอะไรได้เจ้าตำมุ้งนะ
แม่คิดจะตำกุ้งหลาย
ตรงจากคนไหนนี่นะจากไม่น้อยนึง
เป็นเนี่ยบ่ยากนะอยู่นำยางหาจากนี่ ปีนขึ้น
ปี
ปีน
ปีเวท
มันก็ว่าไปจี จีมันก็จีเจ็บดิบ่พี่กันไม่พูดเลย
มากินเจ้ามาทำมากิน
นี่นี่เหรอ
เก็บมา
เอาไปจีน
มาจะเล่า
เลยจะไม่ของเรา
อยากนั่งอยู่เลย
เอาตั้งมานั่งตั้ง
ชูชูอยากไปชู
ตั้งไอ้ดูจะไม่อยู่ยังไงนั่งตรงนี้ก่อน
มาตัวเอเต็งเท่านั้นมันหา ตัวน้องมันหนาเอเต็งหา
คนนี้หรอไปจริง
มันแต่เต็งมาก
ไปตากันด้วยไหม
กินน้ำมีก็ไม่ได้
อยากกินได้ไหม
แล้วกินก็ได้ก็แซ่บ
ผัดน่ะแซ่บจะปูหาวหาวหาวน้อยมาส่งจาน <laughs> ก็ดีเอง
เอาเราตำห้องมากินกัน
จักปลากับไปที่เราเลยนี่
กินได้ชั่วโมงอะไรไปอ่ะกิน
คนเดียวตำหุ่งบุมาใกล้มือ
อยู่อิ่ม
ปิ้งปลา ก็แต่ถ้าเป็นปิ้งปลาก็ตำหุ้งอย่างนั้น
กินอันนี้หมดก่อนเอามา
ข้าวก็จะเจ็บท้องวะ
มันก็เข้ากูอยู่มึงก็
น้ำเพิ่มเลย
น้ำพุน้ำพุ
เอาน้ำทำ
อันนี้
น้ำแข็งดีบอล
นี่
มันมาแล้วแบบ
คนโพสต์รางวัลที่หนึ่ง
น้ำแข็งมาเลยบอก
เป็นกับคนละเม็ด
โอเคหมดแล้วเด้อหมดแล้วหมดแล้ว
ทำชิ้นน้ำแข็งไหม
ที่เราไปซื้ออ่อนม่วงหลายๆน้ำแข็ง ซื้อมาใส่กระติกไว้ตู้เย็นไว้แล้วตู้เย็นเสิร์ฟได้ตอนนี้เค้กเต็ม
คนละ150ดอกพี่ชัน
300นี่บ่เดี๋ยวไปสิเพื่อเรามื้อหน้ามาจะพาไปกินที่ร้าน
ตอนแรกมันเยอะพิซซ่าแบบบัตรมาสอบจองเยอะใช่ไหมพี่
KFC ด้วยนะ KFC ด้วยนะ
มันนั้นก็หมดไป700ซื้อเขากิน
โอ้ยตายเลยน้ำต้องมือตายแล้วเสียดายเนี่ย
เกี่ยวกัน ไปอยู่แต่โรงงาน
เอาพ่อขยะไปจ้า
แค่หมู
เริ่ม5 โมง
เจดีแซ่บปะ
แซ่บแซ่บ
ป้าตอนนี้อิ่มแล้ว
ถ้ากูกินเหมือนกูมาเพื่อห้องสาวเลย
เมื่อเท่าเกินแล้วกูก็เต็มถ้วย
กินเพื่อกินมัน
เลยมีบางหนังว่ามันน้ำเพื่อนเพื่อนนะเอามาไป
มา
แต่เดี๋ยวนี้มันยากชีวิตแล้ว
สับกะซ้
เลยเมื่อกี้บนมีเงิน600
มือหวานนะตับนะ
เอามือถือไป
กินบ่
ห้องท้องด้วยซื้อหนึ่งรอบมันกินจริงๆกว่านี้
โอ้ตอนนี้กำลังท้อง
เอ๊ะนี่กูแข่งนี่
ปลาดุกตัวนี้เพิ่ม
สายกินนั่นนี่
เพิ่นน่ะลิ้นมาห้องยังมาเพิ่นน่ะสาวอยู่ปลาดุก
มันน่าจะกิน
ำข้าวหุงบ่มีติ
ยี่ข้าวเลยเหรอ
บ่หมายถึงว่าข้าวเจ้าหั่นนะ
ไปด้วย
ออกบ่
ถ้าจะไปถือ ปิ้งกับเมื่อคืนนี้นะ
ไปหลาย
ท้ายเลยสี่ห้าคน
ลงไปสีเธอ
เขาจะล่าไปขนาดเยอะ
เนื้อเค้กเอาติ่มได้ปะวะ
เออน่ะสาวถือได้ตัวนี้
เออ
ได้เค้กแม่เด้
ซ้ายของเราอยู่ซ้าย
อ้าวนี่นะของเจ้าแล้วนี่
นะมีเยอะตัวห้องนะ
โอ้เยอะนะ
โอ้ย